สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรมประเทศอิตาลีนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยอะมีลมเย็นๆ ชิลๆ ไม่หนาวเกินไป มาโรมรอบเนี้ยโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าได้วันหยุดที่นี่ด้วย ก็เลยจะอยู่นานกว่าปกตินิดนึง ไม่ใช่แค่ขวัญนะคะ ที่มีวันหยุด แต่ว่ามีเพื่อนร่วมงานอีก2คนได้อยู่ยาวเหมือนกัน พอพูดถึงเพื่อนร่วมงานนะคะ เจอคนไทยคนนึงน่ารักมากเลยค่ะ พอจบ flight เมื่อวานเขาก็ออกปากชวนเราไปเที่ยวด้วย บอกว่ากลัวเราเหงา แต่ว่าเพื่อนร่วมงานคนนี้ค่ะ เขาขอมาบิน flight นี้กับแฟนเราก็เลยเกรงใจไม่กล้าออกไปด้วย ก็เลยโอ้แยกตัวออกมาดีกว่า ขวัญคิดว่าวันนี้จะออกไปเที่ยวเมืองที่ชื่อว่าเนเปิลส์หรือที่คนอิตาลีเรียกว่านโปลี จากที่อ่านๆมานะคะ เมืองนี้น่าสนใจมากๆเลยอะ่ะ เป็นเมืองที่เป็นต้นกำเนิดของพิซซ่าด้วย จะว่าไปนะ ตั้งแต่ทำคลิปมายังไม่เคยบอกเลยว่าเอาเงินจากไหนนักหนามาท่องเที่ยวเนี่ย ใครเป็นผู้สนับสนุน
นี่เลยเฉลยเลย ผู้สนับสนุนนะคะ ที่พักอย่างเป็นทางการให้เราได้ไปเที่ยวคือคนนี้ กาตาร์แอร์เวย์สค่ะ นี่เลย อันนี้นะ เมื่อวานทำงานยังไงไม่รู้หมวกขาดค่ะเนี่ย ปกติตรงนี้มันต้องอยู่แบบนี้ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวไหนบ้าง ฝากติดตามด้วยนะ
เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางกันเลยนะคะ เดี๋ยวขวัญต้องเดินทางไปที่สนามบินโรมก่อน ต้องไปต่อรถไฟที่นั่น
ตอนนี้มาถึงโรมแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าเราต้องขึ้นรถไฟที่แพลตฟอร์มไหน แพลตฟอร์ม 15 นะคะ เราต้องไปขึ้นรถไฟที่แพลตฟอร์ม 15 คนเยอะมากนะคะ ตอนนี้ยังกับมีคนแบบว่า 56,798 คนอะไรทำนองนั้นเลยอ่ะ รอเล่นนะ ไม่ถึง 50,000 หรอก หาแพลตฟอร์ม 15 นิดนึงนะคะ มัน 14 แล้วมันก็ 16 เลยอ่ะ 15 ไม่รู้ไปซ่อนอยู่ตรงไหน
Informiamo i viaggiatori che il treno Intercity 592 delle ore 12:50. Attenzione,
เนี่ย 14 แล้วก็ 16 เลย เดินมาถูกทางแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นป้ายมันบอกว่าอีก 300 เมตร ถึงแพลตฟอร์มที่ 15
592 di Trenitalia delle ore 12:50 per Prato Centrale è in partenza dal binario 1 S. Business sono dal treno.
โอ้โห อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น พนักงานขายตั๋วให้ที่สุดท้าย โบกี้สุดท้าย <laughs> ริมหน้าต่าง ชอบอ่ะ เออ รู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบว่าโชคดีนะ ที่สุดท้ายในขบวนสุดท้ายริมหน้าต่าง เยี่ยม ตอนนี้ถึงเมืองนโปลีแล้วนะคะ เมืองนโปลีนี่เป็นหนึ่งในเมืองเก่าแก่นะ ไม่ใช่เมืองที่เก่าที่สุด แล้วก็เป็นเมืองที่เป็นต้นกำเนิดของพิซซ่าค่ะ อาหารจานโปรดของหลาย ๆ คนเลยใช่ไหม เมืองสวยมากเลยไปดูกัน มีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสถานที่หนึ่งนะคะ เป็นทางเลียบชายหาดชื่อดัง ชื่อว่า แป๊บนึงนะ นึกชื่อไม่ออก ชื่อว่า ลุงโกมาเร่ เมอร์เจลิน่าค่ะ เย้ เฮ้ยจำถูกด้วยอ่ะ ลุงโกมาเร่ เมอร์เจลิน่า เย้ อย่าให้พูดครั้งที่3เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเดิม อุ้ยตรงนี้สวยมากเลย เห็นพวกตึกสีต่างๆไหมคะ ที่อยู่บนเขานั่นน่ะ สวยดี นกตัวใหญ่มาก เห็นนกตัวนั้นไหมคะ ตัวใหญ่มาก เอาจริงนกตัวเมื่อกี้รู้สึกว่าใหญ่เท่าหมาเลยนะน่ะ หมาปอมปอมหมาพุดเดิ้ลเนี้ย ไซส์นั้นเลย วิวตรงนี้คือสวยมากเลยค่ะ มาดูกันมาดูกันตรงนี้ สวยไหม สวยเนาะ แบบตึกเต็มไปหมดเลยอ่ะบนเขานั่นนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือ สวยมากแบบยามเย็นเหมาะมาเดินเล่นมากเลยค่ะ นี่นะคะซูมให้ดูใกล้ๆไม่รู้ว่าจะเห็นไหม ตรงนู้นนะเป็นภูเขา แล้วก็ก้อนเมฆบังมันจะดูยากนิดนึง ส่วนตรงนี้นะคะที่ขวัญชี้ให้ดูเมื่อกี้ ก็นี่เลยตึกเต็มไปหมดเลยค่ะ บนภูเขานั่นน่ะ แล้วก็มีท่าเรือนะคะ สวยงามมาก อ่านมาค่ะเขาบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นวิวภูเขาไฟที่ชื่อว่าวิซูเวียสได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภูเขาลูกไหนคือวิซูเวียสเดี๋ยวต้องถามคนท้องถิ่น ไม่รู้ว่าจะคุยกันรู้เรื่องไหมแต่ว่าอยากเห็นค่ะ เพราะว่าเท่าที่อ่านมาคือน่าสนใจมากภูเขาไฟเนี้ยยังไม่ดับนะ เหมือนแค่หลับเฉยๆค่ะ ยังไม่ตาย ค่ะแล้วก็การระเบิดครั้งสุดท้ายก็เมื่อนานมาแล้วอะค่ะ ก็คือปีคริสตศักราช 1944 นะ นั่นแหละก็เลยอยากจะชมค่ะว่ามันสวยงามแค่ไหน ไปเช็คกันเลยดีกว่า ทะเลด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เขาเรียกว่าอ่าวนโปลีค่ะ ตอนนี้ขวัญเจอภูเขาไฟเวซูเวียสแล้วนะคะ เมื่อกี้เจอคุณลุงคุณป้าแล้วเป็นคนท้องถิ่นพอดีเขาก็เลยตอบได้ค่ะ ก่อนหน้านี้หาเหยื่ออยู่ตั้งนาน บางคนก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกัน บางคนก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะไรเงี้ย แต่คุณลุงคุณป้าแบบก็พูดไม่ค่อยได้แหละ แต่ว่าเขาก็พยายามช่วยเหลือนี่เลย พอเราถามเขาว่าภูเขาไฟเวซูเวียสอยู่ไหนเขาบอกนู่นเลยค่ะ นู่นเลย น่าทึ่งเลยนะภูเขาไฟเนี้ยคือเราไปอ่านมามันน่าทึ่งมากตรงที่ว่า นักธรณีวิทยาชาวอิตาลีอะค่ะเขาจัดอันดับให้ภูเขาไฟเวซูเวียนเนี่ยเป็นภูเขาไฟที่เสี่ยงที่สุดในโลกนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบริเวณตรงนั้นนะคะมันมีประชากรชาวนาโปลีอาศัยอยู่กว่า 3 ล้านคนนะรอบๆบริเวณภูเขาไฟ ก็เลยถือว่าเป็นภูเขาไฟที่เสี่ยงที่สุดในโลกค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นภูเขาไฟที่เสี่ยงที่สุด เราว่าไอ้ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยแหละก็เสี่ยงด้วย ไม่ใช่แค่ตรงนั้น ตรงนี้ก็เสี่ยงค่ะ
แล้วก็คุณลุงคุณป้าบอกว่าถ้าอยากจะขึ้นไปดูก็คือให้นั่งรถบัสไปนะคะ อยากขึ้นไปดูอะแต่จะว่าไปไม่เอาดีกว่าขอชมความงามอยู่ไกลๆนะ กลัวเกิดอะไรขึ้น แล้วอีกอย่างมีเวลาน้อยด้วยค่ะเนาะมาแค่วันเดียว นี่เลยนะคะภูเขาไฟเวซูเวียสขวัญชี เห็นไหมอ่ะ มันจะเห็นยากนิดนึงค่ะ เดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูอุโมงค์กันนะคะ เป็นอุโมงค์ที่มีชื่อเสียงมาก อุโมงค์เก่าแก่ ตอนนี้กำลังหาทางไป
เรามาถึงกันแล้วนะคะ นี่คือหนึ่งในอุโมงค์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองนโปลี สถานที่นี้มีชื่อว่า Underground Napoli ค่ะ มันเป็นอุโมงค์ที่อยู่ลึกลงมาใต้ดินถึง 40 เมตรเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆ ที่เป็นฝีมือมนุษย์สร้างเอาไว้เนี่ย ก็มีอายุกว่า 2,400 ปีแล้วนะ วันนี้เราจะได้เห็นซากระบบท่อน้ำกรีกโรมันโบราณค่ะ ที่ต่อมาเนี่ย เมื่อน้ำได้เหือดแห้งลง ก็กลายเป็นหลุมหลบภัยทางอากาศค่ะ เพื่อป้องกันประชาชนจากระเบิดที่ถูกทิ้งลงมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อครั้งที่ตรงนี้เนี่ยยังเป็นท่อส่งน้ำเขาดึงน้ำมาจากแหล่งน้ำในเมืองที่ชื่อว่าเซริโนเลยนะคะ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 70 กิโลเมตรนี่เอง และน้ำที่เขาดึงมาเนี่ยก็เพื่อส่งเข้ามายังใจกลางเมืองนโปลีค่ะ ทุกวันนี้แหล่งน้ำที่พูดถึงในเมืองเซริโนก็ยังคงอยู่นะคะ ที่เราเดินเดินอยู่เนี่ยสมัยที่ท่อส่งน้ำนี้ยังถูกใช้งาน มันเต็มไปด้วยน้ำทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันแห้งหมดแล้ว ในพื้นที่ที่อยู่ใต้ดินแบบนี้เขามีการเลี้ยงพืชไว้ด้วยนะ ไม่ขอใช้คำว่าเพาะพันธุ์เพราะว่าพืชที่เขานำมาเลี้ยงอะค่ะ มันโตอยู่แล้ว มันไม่ใช่พืชที่งอกใหม่ พืชเหล่านั้นน่ะมันโตมาตั้งแต่อยู่บนพื้นดินปกติค่ะ เขาก็ได้ลองเอาพืชพวกนี้ลงมาไว้ในอุโมงค์บ้าง ปรากฏว่ามันไม่ตายนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้รดน้ำให้เลย แค่ make sure ว่ามันมีไฟส่องสว่างให้พืชพวกนี้ตลอดเวลาเท่านั้นเอง และพืชพวกนี้ก็อยู่ได้เพราะความชื้นภายในถ้ำและแสงสว่างที่เขาเปิดไว้ให้ พืชเหล่านี้ที่เรากำลังพูดถึงอยู่ เขาได้มาจากงาน Expo ในปี 2015 นะคะอ้อ ไกด์บอกด้วยว่าเวลาที่เขามานำเที่ยวในเนี้ยเขาไม่สามารถอยู่ได้เกิน 4 ชั่วโมงต่อวันนะ มันเป็นกฎ เพราะว่าอากาศในเนี้ยไม่ได้เหมาะสำหรับการมาอยู่นานๆ เนื่องจากว่ามันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ
ร้านเมื่อกี้น่ารักมากเลยนะคะ ขายของช่วงคริสต์มาสแล้วอะ แล้วก็ของเขาน่าซื้อมาก แต่ติดปัญหาตรงที่ว่ากล่องมันใหญ่เกิน ถึงเอากล่องออกก็รู้สึกว่าไม่น่าจะขนไปได้ค่ะ เสียดาย
At 7 o'clock. It's concert here.
มีคุณลุงชาวอิตาลีนะคะ เข้ามาแนะนำว่าเดี๋ยวประมาณ1 ทุ่มอะค่ะ จะมีการแสดงดนตรีค่ะ
เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะ แค่ยืนดูเฉยๆ เขาให้กินให้ชิม Thank you. คือเราไปถามเขาว่าอันนี้คือขนมหวานเหรอหรือว่าอะไร เขาก็พูดภาษาเขาอะนะ เราก็พูดภาษาอังกฤษเขาก็พูดภาษาอิตาลี ฟังกันไม่รู้เรื่องค่ะ เขาก็เลยให้ชิมเลย คล้ายๆเปาบ้านเราอะสรุปก็คือก็ยังไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไรตอนเนี้ยเขาคุยกันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวต้องอุดหนุนเจ้าของร้านนิดนึงค่ะ เจ้าของร้านน่ารัก อุดหนุนอันไหนดีนะ ดู น่ากินทุกอัน
No, questa casoria,
ได้ขนมมากินแล้ว มีรูปเจ้าของร้านด้วยนะคะ คนที่สองนี่เลย ใจดี โอเค thank you.
Thank you very much.
Thank you, bye.
เจ้าของฝากนามบัตรให้มาเขียนรีวิวค่ะ
นั่นแหละค่ะ คนที่สองในรูปที่เป็นผู้ชายใส่ชุดดำอ่ะ คือเจ้าของร้านน่ารักเนาะ ส่วนอันนี้ค่ะ เขาบอกว่าโอเค อันเนี้ยมีเนื้อ เป็นแบบมีเนื้อ แบบที่เขาให้เราชิมอ่ะ เป็นแบบแป้งล้วนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อพอถามว่าเนื้ออะไรก็คุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็เลย โอเค เอาเป็นว่ามันคือเนื้อสักอย่าง เดี๋ยวไว้ชิมเนาะ แล้วประเทศนี้คือไม่มีถุงอ่ะ คือใส่ให้เราถือแบบนี้เลย ชิ้นนี้นะคะ เราซื้อ เฮ้ย ลองชิมแล้ว อร่อย มักกะโรนีชิ้นเล็กๆข้างในอะค่ะ อร่อย
สรุปว่าอร่อยเกินค่ะ ไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลย ก็เลยไปซื้อมาอีก 4 ชิ้น 10 ยูโร
ว้าว
เชื่อแล้วว่าเมืองนาโปลีเป็นเมืองเก่าจริงๆ ดูจากถนนได้เลยนะคะ มีความขลังมากจริงๆ แล้วเนี่ยตำรวจจอดกลางถนนเลยอ่ะ เพื่อจับผู้กระทำผิดกฎจราจรนะคะ
ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อน หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรานะคะ บ๊ายบาย